พระราชปณิธานการป้องกันพระราชอาณาเขต สมเด็จพระวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ วังหน้าในรัชกาลที่หนึ่ง ได้สะท้อนความในพระราชหฤทัยที่ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นกรุงศรีอยุธยาถูกทำลายย่อยยับเมื่อพุทธศักราช 2310 ในเพลงยาวนิราศความตอนหนึ่งว่า เป็นคันขอบชอบกลถึงเพียงนี้ มาเสียศูนย์ไพรีอนาถา ผู้ใดใครเห็นจะไม่นำพา อยุธยาอาภัพลับไป เห็นจะสิ้นอายุพระนคร ให้อาวรณ์ผู้รักษาหามีไม่ เป็นป่าหญ้ารกดังพงไพรแต่จะสาบสูญไปทุกทิวา คิดมาก็เป็นหน้าอนิจจังด้วยกรุงเป็นที่ตั้งพระศาสนาทั้งอารามเจดีย์ที่บูชา ปฏิมาฉลององค์พระทรงญาณ ก็ทำลายยับยุ่ยเป็นผุยผง เหมือนพระองค์เสด็จดับสังขาร ยังไม่สิ้นศาสนามาอรทานทั้งเจดีย์วิหารก็สูญไป เสียดายพระนิเวศปุรีวัง พระที่นั่งทั้งสามงามไสว ตั้งเรียบระเบียบชั้นเป็นหลั่นไป อำไพวิจิตรรจนา ด้วยเหตุฉนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแห่งใหม่แล้ว จึงทรงตั้งมั่นพระราชหฤทัยอย่างเต็มเปี่ยมที่จะป้องกันรักษาพระนครไว้โดยสุดพระกำลังให้มั่นคงสถาพรสืบไป ข่าวศึกที่มีมาถึงพระนครในปีพุทธศักราช 2328 จึงเป็นเสมือนสิ่งทดสอบความหาญกล้าและปรีชาสามารถในการศึกของแม่ทัพนายกอง ถึงความพร้อมเพรียงที่จะรักษาราชธานีแห่งนี้ไว้ให้ได้อย่างมั่นคง จากพระราชพงศาวดารเรื่องไทยรบพม่า ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงบันทึกสงครามเก้าทัพไว้ว่า เป็นสงครามครั้งแรกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เหตุที่เรียกว่าศึกเก้าทัพ เพราะข้าศึกยกกองทัพขนาดใหญ่เข้ามา5เส้นทางรวม9ทัพ แต่ด้วยพระปรีชาสามารถที่ทรงผ่านการทำศึกสงครามครั้งใหญ่มาแล้วหลายครั้ง จึงได้ทรงจัดกองทัพด้วยพระปรีชาชาญ โดยแบ่งเป็นฝ่ายขัดตาทัพ ฝ่ายรักษาทางลำเลียง กองทัพใหญ่ที่จะต่อสู้ระหว่างแม่ทัพกับแม่ทัพ ฝ่ายกองหนุนที่ตั้งอยู่ในพระนคร ซึ่งพร้อมจะยกไปช่วยด้านที่มีศึกหนักอย่างทันท่วงที ศึกเก้าทัพครั้งนั้น พระองค์ทรงใช้กลยุทธ์ที่เหนือกว่า จนสามารถใช้กำลังพลที่น้อยกว่าสู้กับทัพใหญ่ได้อย่างชาญฉลาด จนข้าศึกปราชัยถอยทัพไปในที่สุด ชัยชนะในครั้งนี้ เป็นที่กล่าวขวัญไปทุกทิศทุกทาง ทำให้คนไทยสิ้นความวิตกหวาดหวั่น เกิดความมั่นใจในพระปรีชาสามารถว่า นับแต่นี้จะรักษาบ้านเมืองไว้ให้มั่นคงสืบไป ความเชื่อมั่นเช่นนี้ได้ปรากฏให้เห็นในการทำศึกครั้งต่อมา เช่น รบพม่าที่ท่าดินแดง พุทธศักราช 2329 ตีเมืองทวาย พุทธศักราช 2330 ตีเมืองพม่า พุทธศักราช 2336 พม่าตีเมืองเชียงใหม่ พุทธศักราช 2340 และขับไล่พม่าจากล้านนาไทยในพุทธศักราช 2345 การทำศึกสงครามป้องกันรักษาพระราชอาณาเขตด้วยความวิริยะอุตสาหะ ด้วยพระอัจฉริยภาพตลอดรัชสมัย ทรงสะท้อนความตั้งมั่นเด็ดเดี่ยวในพระราชหฤทัยในการปกครองบ้านเมือง ดังพระราชนิพนธ์กลอนเพลงยาวนิราศรบพม่าที่ท่าดินแดง ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา จักรักษาประชาชนและมนตรี